สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันพฤหัสแปดสิงหาคมสองพันยี่สิบสี่นะครับวันนี้ก็เป็นระลึกถึงนักบุญดอมินิกพระสงฆ์นะครับนักบุญดอมินิกเกิดที่กาลาลูเอกาประเทศสเปนประมาณคศหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบท่านศึกษาเทววิทยาที่วาเลนเซียและบวชเป็นพระสงฆ์ที่ออสมา ท่านได้ต่อต้านพวกอัลบิเจนเซียนอย่างได้ผลอาศัยการเทศสอนและการเป็นแบบอย่างที่ดีเพื่อดำเนินงานนี้ท่านได้รวบรวมเพื่อนๆและตั้งคณะนักเทศน์คณะโดมินิกันนะครับท่านก็ถึงมรณภาพที่โบโลญาในวันที่หกสิงหาคมคริสต์ศักราชหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับนี่ก็เป็นชีวิตของท่านก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่เราก็มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับท่านนักบุญโดมินิกนะครับ ประวัติของคณะนักบวชและผู้แพร่ธรรมหัวข้อบอกการสนทนาท่านสนทนากับพระเป็นเจ้าหรือเกี่ยวกับพระเป็นเจ้า โดมินิกเป็นผู้ที่มีบุคลิกอันควรยกย่องมีดวงใจที่เปี่ยมด้วยเพลิงแห่งความรักต่อพระเป็นเจ้าดังนั้นไม่น่าประหลาดใจเลยที่ท่านผู้นี้ได้รับเลือกให้เป็นสื่อแห่งพันสถาน ท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจมั่นคงหนักแน่นดวงใจที่เปี่ยมด้วยความปิติมักแสดงให้เห็นบนใบหน้าของท่านและความสงบของวิญญาณก็ปรากฏออกมาในลักษณะเป็นผู้มีใจดีและร่าเริง ท่านเป็นผู้ที่มีวาจาและการกระทำมันเหมาะสมกับการเป็นผู้แพร่พระวรสาร ในเวลากลางวันท่านเป็นบุคคลที่น่ารักมีความเป็นมิตรต่อเพื่อนฝูงทุกคนอย่างไม่มีที่เปรียบ ในเวลากลางคืนท่านเฝ้าภาวนาด้วยความศรัทธาร้อนรน การสนทนาของท่าน มักเป็นการสนทนากับพระเป็นเจ้าหรือเกี่ยวกับพระเป็นเจ้าน้อยครั้งที่ท่านจะสนทนาเรื่องอื่น และท่านยังได้แนะนำให้บรรดาศิษย์ปฏิบัติตาม สิ่งที่ท่านมักวอนขอให้ตนเองในคำภาวนาก็คือ ขอให้พระเป็นเจ้าประทานพระเมตตาที่แท้จริงเพื่อนำความรอดมาสู่มวลมนุษย์เพราะท่านเชื่อว่าถ้าตนเองพยายามทำตามแบบอย่างของพระเยซูเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดซึ่งได้อุทิศพระองค์เองให้เรารอดท่านก็สามารถจะช่วยวิญญาณเหล่านั้นและได้ชื่อว่าเป็นสาวกแท้ของพระคริสต์เจ้าหลังจากที่ได้พิจารณาอย่างลึกซึ้งและนานพอสมควรแล้วท่านก็ได้ตั้งคณะนักบวช ผู้แพร่ธรรมขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์นี้ท่านได้พยายามกระตุ้นบรรดานักบวชของท่านอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยด้วยการสนทนาและทางจดหมายให้มันศึกษาพระธรรมคัมภีร์ทั้งพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ ท่านนำพระสารของนักบุญมัทธิวและจดหมายของนักบุญเปาโลติดตัวไปด้วยเสมอ และศึกษาจนสามารถจำได้ขึ้นใจเกือบทุกคำท่านได้รับการเลือกเป็นสังฆราช สองหรือสามครั้งแต่ท่านได้ปฏิเสธทุกครั้ง เพราะต้องการจะอยู่อย่างยากจนกับบรรดานักบวชของท่านมากกว่าที่จะดำรงตำแหน่งพระสังฆราชตลอดชีวิตท่านถือความบริสุทธิ์เป็นใหญ่และปรารถนาที่จะได้ถูกเฆี่ยนถูกสับให้เป็นชิ้นๆและตายเพื่อยืนยันความเชื่อ พระสันตะปาปาเกรกอรีที่เก้าประกาศว่าข้าพเจ้ารู้จักท่านผู้นี้ดีในฐานะที่ดำรงชีวิตตามแบบอย่างของบรรดาพระสาวกจนเป็นที่แน่ใจว่าท่านได้รับความสุขในสวรรค์ร่วมกับบรรดาอัครสาวกเหล่านั้นครับพี่น้องก็เป็นบทอ่านที่เราเข้าใจนะครับ และเราก็รู้ทีเดียวว่านักบุญดอมินิกนั้นก็ท่าน ก็เป็นพระสงฆ์เกิดในศตวรรษที่ ว่าในคศหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโดยประมาณนะครับเป็นผู้ที่ได้ร่ำเรียนวิชาต่างๆและได้บวชเป็นพระสงฆ์เวลาเดียวกันท่านก็ได้เทศสอนและได้ตั้งคณะดอมินิกันนะครับซึ่งก็เป็นคณะนักบวชที่มีชื่อเสียง แล้วก็ดำเนินงาน ประกาศเทศสอนอย่างได้ผลนำในบทอ่านตะกี้เราก็เห็นท่าน นำพระวาจาของพระเจ้าติดตัวแล้วก็จำได้แทบทุกคำอะไรต่างๆก็เป็นบทเทศที่ไม่ใช่เทศด้วยตัวเองแต่ว่าเทศด้วยพระพรของพระเจ้าในความเชื่อในสิ่งที่เราได้ยินตะกี้นี้ก็เป็นเพราะพระพรที่พระบิดาเจ้าพระองค์ประทานให้ท่านจึงกระทำหน้าที่ของท่านอย่างสมบูรณ์แบบนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง ในชีวิตของเราแต่ละคน เราก็มีแบบอย่างของบรรดานักบุญมากมาย จะเป็นพระสงฆ์ก็จะเป็นฆราวาส ก็ตามก็มีนักบุญที่จะ เรียนแบบอย่างแต่สิ่งที่เด่นชัดในนักบุญดอมินิกก็คือ ใน บทอ่านตะกี้นี้ในประวัตินิดหน่อยของท่านก็บอกว่ากลางวันนั้นท่านก็อยู่อยู่กับบรรดาพี่น้องกับบรรดาประชาชนนั้นสบุรุษนั้นด้วยด้วยความร่าเริงแจ่มใสด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับทุกคน ช่วยเหลือดูแลและเอาใจใส่ ส่วนกลางคืนท่านก็ภาวนากับพระเป็นเจ้าสนทนากับพระเป็นเจ้าแล้วก็ขอพระพรจากพระเป็นเจ้ามันเป็นการบ่งบอกแสดงถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าและกับเพื่อนพี่น้องด้วยนะไม่ใช่ด้วยคำพูดแต่ด้วยกิจการจริงๆด้วยชีวิตจริงๆเพราะฉะนั้นพี่น้อง ในชีวิตของเราที่ดำเนินไปในแต่ละวันแน่นอนเราคงจะทำแบบท่านนักบุญดอมินิกเนี่ยก็ไม่ไม่ง่ายนะแต่ว่าก็ทำได้ถ้าเราฝึกและเราหัดและจนกระทั่งเป็นชีวิตของเรานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ สำคัญให้เราเชื่อมั่นและวอนขอพระพรให้เราเข้มแข็งสามารถที่จะดำเนินชีวิตด้วยความเอาใจใส่และก็มีชีวิตพร้อมที่จะอุทิศชีวิตของตนนั้นตามพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าในฐานะที่เราเป็นในหน้าที่ที่เรามีอาจจะเป็น นักบวชเป็นพระสงฆ์เป็นฆราวาสเป็นอะไรก็ตามนะก็ขอให้ทำหน้าที่ของเราอย่างดีแต่ว่าหน้าที่นั้นทำเพราะพระเกียรติมงคลเพราะพระนามของพระองค์นะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด